สปอยตัวเต็มวันพีชตอนที่ 995 วิกฤตที่เลวร้ายความตายมาเยือนกลุ่มหมวกฟาง สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายนะครับสำหรับอันนี้ก็จะเป็นสปอยตัวเต็มของวันพีชตอนที่ 995 ต้องขอย้ำก่อนแล้วกันนะครับคือทำทุกคลิปเนี่ยก็ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าสปอยตัวเต็มมันไม่ได้หมายความว่ามาเต็มๆแบบขนาดนั้นแต่มันคือสปอยนะครับที่มาแบบเกือบจะหมดและข้อความต่างๆเนื้อหาต่างๆนะครับมันมาจะหมดแล้วแหละซึ่งอันนี้นะครับจะนับว่าเป็นสปอยตัวเต็มส่วนถ้าเป็นตัวเต็มนั้นก็คือจะเป็นเนื้อเรื่องเนื้อหาต่างๆนะครับที่มีการแปลมาหมดแล้วและผมได้อ่านแล้วนะครับและผมก็จะมาอธิบายทุกคนว่ามันมีอย่างไรกันบ้างอันนั้นคือตัวเต็มส่วนสปอยตัวเต็มนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาที่มันเป็นส่วนสำคัญนะครับแล้วก็รายละเอียดปลีกย่อยนะครับที่ได้ดูมานิดนึงเท่านั้นโอเคน่าจะเข้าใจจุดนี้แล้วนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นสปอย1ตอนนะครับที่เป็นแบบว่าสิ้นหวังเลยนะครับของกลุ่มหมวกฟางเพราะว่านะครับเกิดวิกฤตเลวร้ายถึงขั้นเกือบตายเลยนะครับของตัวละครนะครับมากกว่า1ตัวนะครับของกลุ่มโจรสลัดนี้โอเคนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage และเราไปรับชมความสนุกความมันนี้กันต่อเลยเหตุการณ์ถูกเริ่มต้นขึ้นหลังจากที่พันธมิตรชั่วคราวของมาโก้และก็เปรอสเปโร่ได้แตกลงไปจากคำปฏิเสธของบิ๊กมัมจึงทำให้ก็เปิดฉากการต่อสู้กันระหว่างอดีตมือขวาของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวอย่างมาโก้นกฟีนิกซ์ที่จะต้องปะทะกับ4จักรพรรดิแห่งท้องทะเลอย่างบิ๊กมัมโดยการต่อสู้เปิดฉากขึ้นมาทางด้านมาโก้นั้นนะครับใช้เปลวเพลิงสีฟ้าของเขาในการเผาไหม้โพมิทิอุสของทางด้านบิ๊กมัมจนได้รับบาดเจ็บอย่างหนักแต่แล้วนะครับการต่อสู้กันระหว่างมาโก้กับบิ๊กมัมนะครับยังไม่หยุดเท่านั้นมาโก้ทำการต่อยซ้ายของเขานะครับเข้าไปหาบิ๊กมัมและบิ๊กมัมนั้นเธอจึงตอบโต้การต่อสู้ครั้งนี้โดยการที่เธอนั้นใช้มือขวาของเธอนะครับในการต่อยสวนกลับไปหาทางด้านของมาโก้โดยตอนนี้นะครับการต่อสู้ของทั้งสองคนสูสีมากเลยทั้งคู่นะครับต่างต้านพลังกันอย่างไม่ลดละแต่แล้วนะครับในช่วงจังหวะพริบตาเดียวทางด้านบิ๊กมัมเธอชิงความได้เปรียบเธอทำการคว้าคอนะครับของทางด้านมาโก้มาบีบเอาไว้มาโก้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่แล้วเพราะตอนนี้นะครับเขาดันถูกบิ๊กมัมนะครับจับตัวไปได้นะครับโดยการที่ว่าบีบคอเอาไว้และทางด้านบิ๊กมัมนะครับจึงรีบเรียกลูกชายของเธอนะครับในการให้รีบยิงธนูนะครับเพื่อโจมตีใส่ทางด้านของมาโก้ในทันทีเพื่อทำการจบศึกการต่อสู้ครั้งนี้ที่บิ๊กมัมนั้นจะเป็นฝ่ายที่รับชัยชนะเหนือไปกว่ามาโก้ทางด้านเปรอสเปโร่นะครับเขาเตรียมยิงธนูเข้าใส่นะครับโดยธนูของเขาตอนนี้เคลือบฮาคิเพื่อทำการจบการต่อสู้ในทันทีแต่ทันใดนั่นเองนะครับเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้นเมื่อทางด้านวานด้านะครับและทางด้านของแครอทนะครับที่บังเอิญมาเห็นนะครับทางด้านของเปรอสเปโร่ในทันทีทั้งสองคนนะครับมีความโกรธแค้นนะครับทางด้านเปรอสเปโร่อยู่แล้วนะครับที่เป็นต้นเหตุให้เปโดต้องตายทั้งสองคนนะครับจึงทำการแปลงร่างเป็นร่างซูลองและทำการพุ่งเข้ามาโจมตีใส่เปรอสเปโร่ ซึ่งเปรอสเปโร่นะครับถึงกับผงะไปเลยแหละครับกับการที่ถูกเผ่ามิงนั้นนะครับที่เป็นร่างซูลองโจมตีเข้ามาทางด้านพิกมัมก็ตกใจเช่นกันนะครับที่เห็นลูกชายของตนเองนั้นนะครับกำลังถูกโจมตีหรือแม้กระทั่งเมาโก้ก็ตกใจเลยแหละครับที่อยู่ดีๆนะครับก็ดันมีเผ่ามิงจากที่ไหนไม่รู้นะครับมาช่วยเขาได้ถูกจังหวะพอดีส่วนทางด้านแครอทกับวันด้านะครับทั้งสองคนทำการยืนขึ้นนะครับและทำการพูดนะครับว่าการตายของเปโดนั้นต้นเหตุนะครับมาจากเจ้าเปรอสเปโร่นะครับซึ่งก็เป็นการพูดอธิบายนะครับให้กับเมาโก้เข้าใจด้วยแหละครับว่าทำไมเธอนะทั้งสองคนนะครับถึงมาช่วยทางด้านของเมาโก้เหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่การต่อสู้นะครับระหว่างนามิที่จับคู่กับอุซบนะครับปะทะกับทางด้านเพจวันที่จับคู่นะครับกับทางด้านน้องอุนติจังซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้นะครับนับได้ว่าเป็นวิกฤตเลวร้ายนะครับของทางด้านของนามิกับอุซบนะครับที่ทั้งสองคนนี้จะต้องปะทะนะครับกับคนระดับ6ล่องนภาซึ่งฝีมือไม่ธรรมดาอยู่แล้วโดยในตอนนี้นะครับก็มีการเปิดเผยนะครับผู้ที่กินผลสมายไปอีกหนึ่งผลนะครับที่แบบว่าแปลกๆเลยนะเพราะร่างกายเป็นแพนด้านะครับส่วนหัวของเขาเนี่ยออกมาจากตูดของแพนด้าก็มีความ create สูงนะฮะสำหรับอาจารย์โอดะเหตุการณ์ถูกตัดไปที่อูซบอีกหนึ่งครั้งพลแม่นปืนประจำกลุ่มหมวกฟางนะครับพยายามจะยิงกระสุนนะครับเพื่อทำการโจมตีนะครับเหล่า6ล่องนภาโดยการที่เขานะครับโจมตีเข้าไปใส่แต่ดูเหมือนว่านะครับกระสุนของเขาไม่สามารถทำอะไรได้แต่น้องอุนติจังก็โกรธเดือดดาลเลยแหละครับที่เห็นอูซบนั้นนะครับโจมตีใส่เพจวันนะครับน้องที่เป็นที่รักของเธอจึงทำให้อุนติจังนะครับที่โกรธมากๆเลยทำการพุ่งมานะครับและใช้หัวของเธอทำการโขกเข้าไปนะครับที่หน้าผากของอูซบอย่างเต็มแรงจึงทำให้กะโหลกของอูซบนะครับถึงกับร้าวเลยและเขานะครับค่อยๆลงไปนอนกองกับพื้นนะครับด้วยความเจ็บปวดแล้วก็หมดสติส่วนทางด้านนามิในตอนนี้นะครับเธอก็บาดเจ็บอย่างหนักด้วยเช่นกันเธอร้องไห้ออกมานะครับด้วยความเจ็บปวดนะครับแล้วก็สิ้นหวังด้วยเลือดนะครับก็เต็มใบหน้าเธอไปหมดเลยนะครับเพราะเธอนั้นนะครับถูกคนระดับ6ล่องนภาอย่างทางด้านเพจวันแล้วก็อุนติทำการโจมตีและอุนตินะครับทำการค่อยๆจับร่างของเธอนะครับยกขึ้นมานะครับเพื่อหวังปลิดชีพแต่แล้วนะครับเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่นะครับเกมการต่อสู้นะครับที่ทางด้านควีนนั้นได้ทำการทำขึ้นมาโดยควีนนั้นนะครับได้ปล่อยโรคระบาดลงมานะครับหากใครนะครับที่โดนโรคระบาดของควีนแล้วจะกลายเป็นยักษ์น้ำแข็งนะครับโดยจะมีชีวิตเหลือรอดได้นะครับเพียงแค่1ชั่วโมงเท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้ยารักษานะครับหรือว่าแอนติบอดีอยู่กับทางด้านอาภูนะครับซึ่งเจ้าอาภูในตอนนี้นะครับก็วิ่งหนีนะครับรอบสถานที่นั้นไปหมดเลยนะครับเพื่อไม่ถูกจับตัวได้และในตอนนี้นะครับทางด้านควีนนะครับก็ได้ทำการพูดแหละครับว่าเขาไม่คาดคิดเลยว่าบุตรชายของเจอร์มาดับเบิลซิกนั้นจะอยู่ในกลุ่มหมวกฟางด้วยและในตอนนี้นะครับทางด้านโซโลกับเรกทั้งสองคนนะครับพยายามที่จะรุมนะครับในตัวของอาภูนะครับเพื่อทำการแย่งชิงนะครับแอนติบอดีนะครับของอาภูมาซึ่งสถานการณ์ตอนนี้นะครับยิ่งย่ำแย่ขึ้นไปอีกนะครับเมื่อทางด้านของชอปเปอร์นั้นนะครับผู้ที่เป็นหมอนะครับดันติดโรคนี้มาด้วยนะครับจึงทำให้ตอนนี้ร่างกายของเขานะครับค่อยๆกลายเป็นยักษ์น้ำแข็งนะครับโดยมันเริ่มลามมาจากมือของเขานะครับและตอนนี้นะครับก็ดูทีท่าจะย่ำแย่แล้วแหละครับหากชอปเปอร์ผู้ที่เป็นหมอคนเดียวในการรักษาพวกนี้ได้จะต้องนะครับติดโรคภัยอันนี้ไป เหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่นามิอีกหนึ่งครั้งหลังจากที่เธอบาดเจ็บอย่างหนักนะครับแล้วก็ถูกทางด้านของอุนติจังนะครับทำการยกตัวเธอขึ้นมาและจะทำการนะครับปลิดชีวิตเธอลงไปในตอนนั้นเธอได้แต่ร้องไห้ออกมานะครับด้วยความเจ็บปวดแล้วก็สิ้นหวังแต่ทันใดนั้นเองนะครับแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ก็ปรากฏขึ้นเมื่อทางด้านคามาและก็โคมาอินูนะครับทั้งสองตนเนี่ยได้มาช่วยเธอในทันทีโดยคามาอินูนะครับทำการเขมือบนะครับหัวทางด้านของอุนติจังลงไปนะครับแต่ยังไม่ได้กินนะครับแค่แบบว่ากัดไปเท่านั้นนะครับเพื่อทำการช่วยเหลือนะครับทางด้านของนามิและในตอนนี้ก็จบลงนะครับจากการช่วยเหลือของทามะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสปอยตัวเต็มวันพีซตอนที่ 995 นะครับจะเห็นได้เลยแหละครับว่าในตอนนี้นะครับเป็นวิกฤตที่เลวร้ายเลยนะของกลุ่มหมวกฟางนะครับไม่ว่าชอปเปอร์นั้นนะครับจะได้รับเชื้อมานะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าตอนนี้นะครับโซโลต้องพยายามอย่างหนักเลยนะครับเพื่อทำการช่วยเหลือชอปเปอร์ให้ได้เพราะหากไม่ได้ยานะครับที่เป็นแอนติบอดีในการมาช่วยเหลือชอปเปอร์นะครับก็คงจะเป็นเรื่องที่แย่มากๆส่วนในตอนนี้ก็จะมีการต่อสู้กันนะครับระหว่างบิ๊กมัมนะครับแล้วก็ทางด้านของเมาโก้นะครับแต่ก็ยังดีนะครับที่น้องแครอทเนี่ยสามารถนะครับมากอบกู้วิกฤตครั้งนี้ได้แล้วก็ส่วนทางด้านของนามิอีกนะครับแล้วก็ทางด้านของอูซบนะครับก็บาดเจ็บอย่างหนักเลยนะครับในการปะทะกับ6ล่องนภาก็ไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับความสามารถระดับ6ล่องนภาไม่ธรรมดาอยู่แล้วขนาดลูฟี่ยังเคยชมนะครับทางด้านของอุนติเลยแหละครับว่าฝีมือไม่ธรรมดาเลยเราก็ต้องไปเฝ้ารอรับชมรอลุ้นดูเลยครับว่านะครับการต่อสู้การผจญภัยครั้งนี้จะเป็นอย่างไรและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับสามารถกดติดตามได้เลยนะครับในช่องของผมนะครับก็จะรับชมได้2ช่องทางสำหรับวันนี้นะครับคงต้องขอตัวลาไปแล้วและจะมีตัวเต็มต่อนะครับในวัน2วันนี้ก็เฝ้ารอละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ